ถามว่ามีอะไรจะถามก็เลยถาม
ได้ ใช่ใช่แต่ว่าเอาช่องไม่กี่ของงานเนี่ยผมถ้าเป็นอย่างนี้สมมติเราไม่ใช่แล้วไม่ใช่งานผมนะได้โอเคไหมเชิญต่อครับคำถามเชิญพี่
ไม่ใช่ไม่เป็นไรนะ
ผมมีคำถามจะกราบเรียนท่านนะครับก็คือว่าเออหลวงปู่มีข้อสงสัยบางประการ
เชิญ
ครับนี้คือผมไม่ทราบผมเข้าใจมาคลาดเคลื่อนหรือเปล่า
เชิญ
ก็คือว่า เท่าที่ผมทราบมาคือศาสนาทุกศาสนาเขาจะอยู่ภายใต้กรมการศาสนาแต่ว่าเหตุใดศาสนาอิสลามถึงไปอยู่กรมภายใต้กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ถูกต้อง อ๋อตรงนั้น
มันทำไมทำไมถึง
มันมันเป็นมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานานพี่พี่เนี่ยประวัติศาสตร์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะพี่หนึ่งคือมันเริ่มมีสปตก่อนนะสปตเนี่ยเมื่อก่อนสปตเนี่ยมันได้กำกับการการกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทย
ไปแยกมีองค์กรต่างหากกรมการ
แล้วตอนหลังมันไม่ใช่เมื่อก่อนสปตอยู่ภายใต้มหาดไทยก่อนแล้วตอนหลังอยู่สำนักนายก นะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยพอมันมาอยู่เมื่อก่อนปั๊บสปตก็เลยมีคำถามมาว่าโอเคนะเอาใจพวกมุสลิมหน่อยไปทำฮัจญ์คนแต่คนจนนะไปทำฮัจญ์ได้ขึ้นเครื่องไปเลยได้ไหมตั้งงบมามันก็เลยถามว่าแล้วสปตตั้งงบดูแลเองได้ไหมก็เป็นมันเหมือนเป็นเป็นภาพงานเล็กๆครับพี่ก็เลยเอาไปไปฝังอยู่กับกรมการปกครอง มันเป็นเหมือนกับประวัติศาสตร์จารีตประเพณีเหมือนที่กรมการปกครองเนี่ยชื่อมันก็น่ากวนตีนได้ยินไหมพี่ว่ากรมการปกครองไหมดูแลปลัดปลัดจังหวัดในอำเภอปลัดอำเภอไหมเพราะว่าปกครองพี่รับได้ไหมพี่ โตในไตโหนี่ที่ปกครองอยู่วะจริงไหมพี่ก็ชื่อมันชื่อสมัยโบราณเป็นจารีตประเพณีบางอย่างเป็นจารีตก็ว่าไปตามกระบวนการแต่จารีตบางอย่างมันยกเลิกได้ไหม
ได้
ได้ ถ้ามันไม่จำเป็นแล้วแต่ว่าคำถามคือจำเป็นไหมไหนที่มันยังต้องมีเรื่องฮัจญ์อยู่ก็ว่าไปเดี๋ยวก็ถามในที่ประชุมเพราะมันเกี่ยวข้องกับงานผม ว่าฮัจญ์จำเป็นหรือเปล่ายังต้องใช้อยู่หรือเปล่าผมถามได้
แต่ไม่ว่าถ้าไม่เอางบภาษีประชาชนมาใช้ก็ไม่เป็นไร
แต่ความรู้สึกส่วนใหญ่ของประชาชนทั่วไป หรือส่วนตัวผมที่ผมคิดว่า
เป็นการเอาใจเข้ามากไปหน่อย
ไม่เสมอภาค
โอ้เหมือนเอาใจ
ใช
เพราะเหตุ
เขมร
่
ใด
ไป
เพราะศาสนาอื่นเนี่ย่อยู่ภายใต้กรมการศาสนาแต่
ใช พี่ ถูกต้องพี่
ขออะไรก็ให้
อยู่คนละกรม
ใช่
ทำไม
ใช่ทำไมทำไม
เหตุเพราะเหตุใด
ผู้
มัน
มุสลิม
ก่อการ
ไม่เสมอ
ทำไม
ร้ายขอ
ภาค
ทำไมซิก
ก็ให้เขมร
รู้สึก
ฮินดูไม่ได้สิทธิพิเศษบ้าง
ขอก็ให้หมด
เออ
ทำเหมือนกันไม่มีปัญหา
นั้น
ไปสังเวก็ไม่ได้
ไงแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่ามันอาจต้องมาตั้งคำถามมาเดิมไง
มีคนไทยขออะไรไม่ให้
สัดส่วนผู้ถือศาสนาแต่ละสัดส่วนเป็นเท่าไหร่ อาจต้องถามไม่อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของของฮินดูกับลาวนะอาจต้องถามว่าคริสต์เนี่ยได้งบประมาณสัดส่วนใกล้เคียงกับพุทธหรือเปล่าเนี่ยกับกับ มุสลิมหรือเปล่ามันอาจจะต้องคำถาม
ทิ้งไม่ได้เลย คิดกับคิดกับลามนี่ไม่ได้เลย
ได้ได้แต่ต้องดูว่าเรื่องศาสนาคริสต์แต่คริสต์เนี่ยมีองค์กร support อยู่ข้างหลังแต่มุสลิมไม่มีนะ เดี๋ยวก็ดูตามกฎหมายไปอ่าเห็นไหมฮะ
คือเมื่อเมื่อหลายปีที่แล้วมันมีเคสหนึ่งฮะ
ไม่เป็นไร
เราอย่าเพิ่งพยากรณ์ว่าอะไรเขาเป็นไงเอารอผลการประชุมแล้วเขาชี้แจง
คือมันมี
อันนั้นไม่เป็นไร
ก็อยากจะให้
อ่า ได้
ศาสนาอื่นอยู่ภายใต้กรมการศาสนาศาสนาอื่นก็ศาสนาอิสลามก็ควรจะอยู่ภายใต้
ให้เท่าเทียมกัน
เอ๊ะศาสนามันอยู่ใต้กรมการศาสนาแต่พระ
กรมการศาสนา
งบประมาณก็ต้องเท่าเทียมกัน
ผมรู้ว่าสำนักพุทธมันเรียกพุทธเนี่ยพุทธมีพระเยอะทั้งมหานิกายทั้งพุทธเนี่ยก็มีพระพุทธดูแลต่างหาก แต่ในพุทธเองเนี่ยนะพุทธเองเนี่ยนะสำนักพุทธเองนะบางอย่างที่เป็นเรื่องของที่ดินเนี่ยก็ยังขึ้นกับกรมศาสนาเหมือนเดิม เป็นเรื่องของอำนาจอิทธิพลกูอยากใหญ่นี่ก็อยากใหญ่ก็เป็นผอสำนักพุทธนี่เป็นที่ดี
ตำแหน่ง
แล้วอยากมีตำแหน่งนี้พี่เออ
พอดีมันมีเคสหนึ่งครับท่านคือว่าเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยมันมีมันมีกองตอนนั้นยังเป็นกองสนับสนุนวิสาหกิจการฮัจญ์อยู่ครับปีห้าเก้านะฮะ
ยังไง อ่า อ่า อ่า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีการสั่งการผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด
อ่า
ให้สนับสนุนการสร้างมัสยิดเนี่ยฮะที่น่ากลัวมาก
ก็มันอยู่ในว่ามาเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเอามาคุยในที่ประชุมว่ามันการสร้างมัสยิดมันผิดมันผิดหรือมันถูกโอเคไหม โอเคไหม
คือ คือ
เอานี้ก่อน
คือถ้าครับ
ปัญหามันคือตัวนี้คือเนื่องจากเขามีขีดเยอะมากเลย
อืม
คือคือทางแก้มันคือดึงเฉพาะหน้าที่ขีดหรือหน้าหน้าดอกจัน ส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมันอาจจะยุ่งนะต้องพับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็แล้วก็ ที่มีดอกจันที่มีขีดส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ว่าทั้งหมดใช่ไหมอ่ะอย่างอื่นเชิญสั่งการครับเชิญถามไหมครับเชิญ เรียนถามไหมครับ
ครับ
เชิญถามนะเชิญนะ
เรา เรามีเราเราดูแลดูแลใช่ไหมว่าฝ่ายมุสลิมกับเขาเขามีโครงการอะไรเขาจะใช้งบประมาณยังไงเนี่ยให้
ภาษีประชาชนเนี่ย
ให้ให้เกิดความเท่าเทียมเป็นธรรมกับกับศาสนาอื่นเนี่ยเราดูแลตรงนี้อยู่ใช่ไหม
ก็ก็โจทย์เดียวกันก็คือคำถามเดียวกันก็คือเราเราจะเราใช้ฐานนี้ในการพิจารณาว่าสัดส่วนพุทธศาสนาเป็นยังไงการใช้งบเป็นยังไงการใช้งบมันคุ้มค่าไหมการงบมันรั่วไหลหรือเปล่าถูกไหม
ไหนๆก็ถามแล้วไม่ต้องถาม
อ่า
เพราะเรามองว่าในกรอบของ